สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมาแนะนำเป็นอุปกรณ์ของรถ Discovery 1 แผงปิดฐานเบาะค่ะ แต่วันนี้สินค้าจะมี 3 ชิ้น ตัวสินค้าก็จะมีแผงปิดฐานเบาะ ตัวต่อแผงปิดฐานเบาะ แล้วก็จะมีตัวปิดช่องด้านหน้าแบบนี้ วิธีการก็คือถอดหมุดแล้วก็ถอดชายบันไดเก่าของตัวรถออกนะคะ หลังจากนั้นถึงจะใส่ชิ้นงานใหม่เข้าไป ราคาชิ้นหนึ่งอยู่ที่ 1,900 บาท ชิ้นนี้ก็ 1,900 บาท สามารถแยกซื้อได้ค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะแตกแค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือข้างใดข้างหนึ่งไม่ต้องซื้อทั้งหมด คราวนี้เดี๋ยววิธีการทั้งถอดชิ้นเก่าออกประกอบชิ้นใหม่เข้าไป เดี๋ยวเราให้พี่ก้องมาสาธิตให้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้เราเห็นพี่ก้องติดตั้งกันไปแล้วเห็นไหมคะไม่ยากเลย ชิ้นงานเนี่ยทุกชิ้นทำจากแผ่นไฟเบอร์นะคะ ให้ตัวได้ยืดหยุ่นได้ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่คงทนนานขึ้น ราคาเนี่ยอยู่ที่ชิ้นละ 1,900 เหมือนที่หนิงแจ้งไปแล้ว ไม่ต้องซื้อทั้งหมดค่ะ ซื้อแค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่แตกเสียได้เลยค่ะ แยกขายหมดเลย แต่ว่าชิ้นนี้ อาจจะต้องแจ้งมาว่า มันไปทั้งชุดแบบนี้ เดี๋ยวหนิงในชุดหนิงจะมีน็อตยึดไปให้ด้วยอะค่ะ สนใจสินค้าสามารถติดต่อได้ทางเพจ MT Product ได้เลยค่ะ